ข้อหก สมัยที่ห้าสิบเอ็ด ความผิดฐานโกงเจ้าหนี้นั้น ผู้กระทำจะต้องมีเจตนาพิเศษ เพื่อไม่ให้เจ้าหนี้ของตน หรือผู้อื่นได้รับชำระหนี้ด้วย การที่นายแตงเป็นหนี้ธนาคารกรุงไทยสยามจำกัดมหาชน เป็นเงิน หกแสนเก้าหมื่น บาท ธนาคารกรุงสยามจำกัดมหาชนเจ้าหนี้ ได้มีหนังสือเร่งรัดให้ชำระหนี้ จึงได้ขายที่ดินที่จำนองให้แก่นายศรีไปในราคา เจ็ดแสน บาท ซึ่งเป็นราคาที่ไม่ต่ำกว่าความเป็นจริง แล้วนำเงินนั้นชำระหนี้ให้แก่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนเจ้าหนี้ในวันเดียวกัน อันเป็นการชำระหนี้ที่นายแตงลูกหนี้มีหน้าที่ตามกฎหมายจะต้องปฏิบัติ แม้เป็นการขายที่ดินภายหลังจากที่นายแตงทราบว่าเป็นหนี้นายเฟืองตามคำพิพากษาของศาลแพ่งแล้วก็ตาม ก็ถือไม่ได้ว่านายแตงขายที่ดินโดยเจตนาที่จะไม่ให้นายเฟืองได้รับชำระหนี้ นายแตงจึงไม่มีความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามห้าศูนย์ ข้อหก สมัยที่ห้าสิบสอง ถึงสมัยที่ห้าสิบสาม เนื่องจากแอดมินไม่สามารถหาข้อสอบเก่าได้ก็จะขอข้ามในส่วนนี้ไปก่อนนะคะ ข้อหก สมัยที่ห้าสิบสี่ ข้อความเกี่ยวกับความประพฤติในทางชู้สาวของนางสวยกับชายอื่น ซึ่งไม่ใช่สามีตน ที่นางสาวแดงเล่าให้นายดำฟังนั้น เป็นข้อความที่อาจทำให้นางสวยเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง แม้เป็นความจริง และนางสาวแดงเล่าเพราะถูกนายดำถามอย่างคะยั้นคะยอ ก็เป็นการใส่ความหมิ่นประมาทผู้อื่นแล้ว นางสาวแดงจึงมีความผิดฐานหมิ่นประมาท ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามสองหก การกระทำของนายดำไม่เป็นความผิดฐานกรรโชก ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามสามเจ็ด หรือความผิดฐานรีดเอาทรัพย์ ตามมาตรา สามสามแปด เพราะประโยชน์ที่ได้จากการขู่เข็น คือให้นางสาวสวยเลิกกีดกันนางสาวแดงกับนายดำ และยอมให้นายดำเข้าไปหานางสาวแดงที่บ้านของนางสวยได้ทุกเวลา ไม่ใช่เป็นประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน แต่เป็นการข่มขืนใจนางสวยให้กระทำการใด ไม่กระทำการใด หรือจำยอมต่อสิ่งใด โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชื่อเสียงของนางสวยผู้ถูกข่มขืนใจนั่นเอง การกระทำของนายดำจึงเป็นความผิดต่อเสรีภาพตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามศูนย์เก้า วรรคหนึ่ง และเป็นความผิดสำเร็จแล้ว เพราะการที่นางสวยกลัวคำขู่ของนายดำจึงตอบตกลงที่จะเลิกกีดกันนางสาวแดง นายดำ และยอมให้นายดำเข้าไปในบ้านของนางสวยในเวลาต่อมา ถือได้ว่านางสวยผู้ถูกข่มขืนใจต้องกระทำการนั้น ไม่กระทำการนั้น หรือจำยอมต่อสิ่งนั้น ตามนัยแห่งมาตรา สามศูนย์เก้า วรรคหนึ่ง ดังกล่าวข้างต้นแล้ว ข้อหก สมัยที่ห้าสิบห้า นายดำเช่าบ้านของนายรวยอยู่ นายดำผู้เช่าย่อมครอบครองทรัพย์สินที่อยู่ภายในบ้านแทนนายรวยผู้ให้เช่าด้วย การที่นายดำเอาแจกันซึ่งอยู่ในบ้านของนายรวยไปขาย เป็นการเบียดบังเอาทรัพย์ของผู้อื่นซึ่งอยู่ในความครอบครองของตน ไปโดยทุจริต ย่อมเป็นความผิดฐานยักยอก ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามห้าสอง วรรคหนึ่ง การที่นายดำเช่าบ้านไม้สักของนายรวย ก็เพียงแต่ทำให้นายดำครอบครองบ้านของนายรวยในสภาพอสังหาริมทรัพย์เท่านั้น เมื่อบ้านถูกงัดออกมาเป็นแผ่นกระดาน ย่อมเปลี่ยนสภาพเป็นสังหาริมทรัพย์ นายรวยไม่ได้มอบการครอบครองแผ่นกระดานที่เป็นสังหาริมทรัพย์ให้นายดำครอบครอง แผ่นกระดานดังกล่าวยังอยู่ในความครอบครองของนายรวย การที่นายดำเอาแผ่นกระดานไปขาย ย่อมเป็นการเอาไปจากความครอบครองของนายรวยโดยทุจริต ทั้งนายดำได้กระทำความผิดในเวลากลางคืน จึงมีความผิดฐานลักทรัพย์ ตามมาตรา สามสามห้า อนุหนึ่ง การที่นายดำใช้ชะแลงงัดฝาบ้าน ย่อมเล็งเห็นผลได้โดยชัดแจ้งว่าจะทำให้บ้านเสียหาย การกระทำของนายดำย่อมเป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามห้าแปด อีกด้วย